เมื่อผู้ผลิตทำสินค้าขึ้นมาอย่างหนึ่งจำเป็นต้องส่งต่อให้ถึงมือผู้บริโภค แต่ระหว่างนั้นจำเป็นต้องทำการตลาดเพื่อให้ผู้บริโภครู้จักและสั่งซื้อสินค้าเสียก่อน การขายตรงเป็นการทำการตลาดอย่างหนึ่งที่มีต้นทุนต่ำกว่าการตลาดทั่วไป โดยอาศัยเพียงผู้จำหน่ายอิสระ ซึ่งมีแคตตาล็อกและอุปกรณ์สาธิตสินค้าเป็นเครื่องมือ โดยสามารถแบ่งได้เป็นสองระบบใหญ่ๆ คือ ระบบการตลาดชั้นเดียว หรือ Single Level Marketing หรือที่เรารู้จักในชื่อ เอส แอล เอ็ม ซึ่งไม่มีความซับซ้อนมากนัก และต่อมาได้พัฒนามาเป็นระบบการตลาดแบบหลายชั้น หรือ Multi Level Marketing หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ เอ็ม แอล เอ็ม ซึ่งมีความซับซ้อนมากขึ้น และเราก็รู้จักในอีกชื่อคือ ธุรกิจเครือข่าย ที่คนทั่วไปสามารถหารายได้ ผ่านการสร้างเครือข่ายธุรกิจด้วยตนเอง โดยการแนะนำผู้คนให้มาสมัคร และช่วยกันขายสินค้าหรือบริการ เช่น ระบบ Stair Step ระบบ Binary และระบบ Unilevel เป็นต้น โดยแต่ละบริษัทจะใช้ระบบใดนั้น ก็สามารถพิจารณาได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ